โอเคสวัสดีว่าที่ข้าราชการใหม่ทุกท่านนะครับ เสียงทุกท่านกำลังได้ยินอยู่นี้นะครับ ก็เป็นเสียงพ่อใหญ่วาพาสอบนะครับ อย่างที่พ่อใหญ่เคยแจ้งไปในเพจนะครับ พ่อใหญ่จะพาทุกท่านมาทำข้อสอบวันละ สิบ ข้อนะครับ เป็นวิทยาทานเพื่อที่จะให้น้องๆนะครับ เตรียมตัวในการที่จะเข้าสอบสนามท้องถิ่นปี หกหก เนี้ยนะครับ ตามความตั้งใจแล้วก็คือว่าถ้านับตั้งแต่เราทำมาตั้งแต่วันแรกจนวันถึงวันสอบนะครับ คิดว่าระยะเวลาน่าจะประมาณ เก้าสิบ วันนะครับ ถ้า เก้าสิบ วันวันละ สิบ ข้ออ่าก็จะประมาณอ่าเก้าร้อย ข้อนะครับ ทั้งหมดที่เราจะต้องอ่าทำกันนะครับ ทีนี้วันนี้วันที่ เก้า แล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาทำข้อสอบกันเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นเนื้อหาจากพรบองค์การบริหารส่วนจังหวัด สองพันห้าร้อยสี่สิบ อ่ะ นะครับ เริ่มกันเลยข้อหนึ่งการปิดสมัยประชุมสามัญสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดก่อนครบกำหนดกี่วันไม่สามารถทำได้นะครับกอไก่ สิบห้า วันขอไข่ สามสิบ วันคอควาย สี่สิบห้า วันหรืององู เจ็ด วัน คำตอบที่ถูกต้องนะครับข้อหนึ่งตอบ คอควายนะครับ สี่สิบห้า วันนะครับ ปิดสมัยประชุมสามัญ ก่อน สี่สิบห้า วันไม่สามารถที่จะทำได้นะครับตัวนี้ย้ำนะครับเป็นจากพรบองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับอ่ะข้อที่สอง กรณีที่สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดไม่อาจจัดให้มีการประชุมครั้งแรกหลังจากประกาศผลการเลือกตั้งหรือมีการประชุมแต่ไม่อาจเลือกประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ข้อใดถูก กอไก่ผู้ว่าราชการจังหวัดนัดประชุมใหม่อีกครั้งภายในเจ็ดวันขอไข่ผู้ว่าราชการจังหวัดนัดประชุมใหม่อีกครั้งภายในสิบห้าวันคอควายผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งยุบสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืององูผู้ว่าราชการจังหวัดอาจเสนอรัฐมนตรีให้มีการสั่งยุบสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดข้อสองตอบข้อไหนครับ คำตอบที่ถูกต้องนะครับข้อสองก็คือข้อ งองูนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดอาจเสนอรัฐมนตรีให้มีคำสั่งยุบสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดต่อมาข้อสามนะครับข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้องเกี่ยวกับสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกอไก่ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสามารถเรียกประชุมสมัยวิสามัญได้ขอไข่ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสามารถทำคำร้องยื่นต่อประธานสภาเปิดสมัยประชุมวิสามัญกอควายจำนวนสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของสมาชิกเท่าที่มีอยู่ทำคำร้องยื่นต่อสภาเพื่อเปิดสมัยประชุมวิสามัญหรืององูถูกทุกข้อที่กล่าวมา สำหรับข้อสามนะครับข้อที่ถูกต้องก็คือ ตอบ งองูนะครับถูกทุกข้อที่กล่าวมานะครับประธานสภาก็สามารถที่จะเรียกประชุมสภาสมัยวิสามัญได้นะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสามารถทำคำร้องยื่นต่อสภาเพื่อเปิดสมัยประชุมวิสามัญหรือว่าถ้าเป็นสมาชิกสภาอบจนะครับไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามทำคำร้องยื่นต่อประธานสภาเพื่อเปิดสมัยประชุมวิสามัญได้นะครับตอบงองูข้อสี่ กรณีที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือสมาชิกสภาทำคำร้องขอให้เปิดประชุมสมัยวิสามัญนะครับให้ประธานสภาเรียกประชุมสภาสมัยวิสามัญภายในกี่วันนับแต่วันที่ได้รับคำร้องนะครับ อ่าตัวนี้ติดติดกันหน่อย อ่ะ สภาวิสามัญนะครับ โอเคนะครับภายในกี่วันนับแต่วันที่ได้รับคำร้องกอไก่สิบห้าวันขอไข่สามสิบวันคอควายสี่สิบห้าวันหรืององูเจ็ดวันข้อสี่ตอบข้อไหนดีครับ สำหรับข้อสี่นะครับหลังจากที่สมาชิกสภาหรือว่านายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ยื่นคำร้องต่อประธานสภาเพื่อที่จะให้เปิด สมัยประชุมวิสามัญต่อประธานสภานะครับพอประธานสภาได้รับหนังสือคำร้องแล้วนะครับประธานสภาต้องเรียกประชุมสมัยวิสามัญภายในระยะเวลา ภายในระยะเวลาข้อสี่ตอบกอไก่นะครับสิบห้าวัน ต่อมาข้อห้านะครับการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมัยวิสามัญให้มีกำหนดกี่วันกอไก่สิบห้าวันขอไข่สามสิบวันคอควายสี่สิบห้าวันหรืององูเจ็ดวัน ข้อห้านะครับการประชุมสมัยวิสามัญจะมีกำหนด เจ็ดวันนะครับตอบงองูนะครับ ตัวนี้ให้ทุกคนต้องจำนะพวกตัวเลขอย่างนี้ส่วนใหญ่เขามักจะออกข้อสอบนะครับเพราะว่ามันเป็นข้อสอบที่สามารถที่จะแต่งง่ายแล้วก็ผู้ไปสอบก็คือมันสับสนได้ง่ายคือพรบแต่ละพรบมันมีตัวเลขแตกต่างกันนะครับมันมันก็เลยที่จะคือแต่งข้อสอบง่ายอีกอย่างหนึ่งแล้วก็คนที่ไปจะไปสอบก็คือลืมยากลืมง่ายด้วยนะครับเขาก็เลย ประมาณว่าเขาก็เลยชอบแต่งข้อสอบประมาณนี้แล้วก็ ท่านจะเห็นข้อสอบแบบนี้ในสนามสอบทุกปีนะครับข้อหกนะครับข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมัยวิสามัญ กอไก่ มีกำหนดเจ็ดวันขอไข่ถ้าขยายได้ต้องได้รับความเห็นชอบจากสภาด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามนะครับกอควายให้ขยายเวลาออกไปได้อีกไม่เกินเจ็ดวันงองูถูกทุกข้อสำหรับข้อหกข้อไหนถูกครับข้อหกนะครับข้อที่ถูกต้องก็คือข้ององูนะครับถูกทุกข้อต่อมานะครับข้อเจ็ด ข้อใดเป็นองค์ประชุมของสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกอไก่มีสมาชิกสภามาประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกสภาเท่าที่มีอยู่ขอไข่มีสมาชิกสภามาประชุมไม่น้อยกว่าสามในสี่ของจำนวนสมาชิกสภาขอควายมีสมาชิกสภามาประชุมไม่น้อยกว่าสองในสามของจำนวนสมาชิกสภาหรืององูมีสมาชิกสภามาประชุมไม่น้อยกว่าหนึ่งในสี่ของจำนวนสมาชิกสภาข้อเจ็ดตอบข้อไหนดีครับ สำหรับข้อเจ็ดนะครับองค์ประชุมนี่ก็คือจะต้องมีสมาชิกสภามาประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกสภาเท่าที่มีอยู่นะครับตอบกอไก่ ข้อแปด การประชุมลับสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะเกิดขึ้นเมื่อกอไก่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้องขอขอไข่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของจำนวนสมาชิกที่มาประชุมร้องขอกอควายประธานสภาร้องขอหรืององู กอไก่และขอไข่ถูกนะครับข้อแปดคำตอบที่ถูกต้องก็คือ งองูนะครับ คือข้อกอและขอถูก การที่จะประชุมลับได้นะครับ ต้องมีอ่า อย่างใดอย่างหนึ่งในสองอย่างนี้นะครับหนึ่งก็คือนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้องขอนะครับสองก็คือสมาชิกสภาจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของจำนวนสมาชิกสภาที่มาประชุมร้องขอนะครับ ข้อเก้าข้อใดถูกนะครับเกี่ยวกับคุณสมบัติผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ข้อใดถูกนะครับอ่ะ อายุไม่ต่ำกว่าสามสิบปีนับถึงวันเลือกตั้งขอไข่อายุไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าปีนับถึงวันเลือกตั้งคอควายอายุไม่ต่ำกว่าสามสิบปีนับถึงวันแต่งตั้งหรืององูอายุไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าปีนับถึงวันเลือกอ่ะนับถึงวันแต่งตั้งนะครับข้อไหนถูกครับ เราจะต้องสังเกตตัวนี้เด้อ นับถึงวันเลือกตั้งอ่านับถึงวันเลือกตั้งนี่นะครับนับถึงวันแต่งตั้งแล้วก็นับถึงวันแต่งตั้งนะครับอ่าถ้าเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเขามาจากอะไรครับเขามาจากการเลือกตั้งของประชาชนในเขตพื้นที่ใช่ไหมครับดังนั้นไอ้แต่งตั้งนี่เราก็ตัดไปเลยตัดไปเลยแสดงว่าไม่ถูกแล้วคอควายแล้วก็งองูเนี่ยก็เหลือกอไก่และขอไข่ทีนี้ก็ห้าสิบ ห้าสิบแล้วใช่ไหมครับอ่าทีนี้เราก็มาดูว่าตัวไหนจะถูกนะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือขอไข่นะครับอายุไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าปีนับถึงวันเลือกตั้งนะครับ ต่อมาข้อสิบคุณสมบัติผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดข้อใดผิดกอไก่เคยเป็นกำนันขอไข่เคยเป็นนายกอบตกอควายเคยเป็นสมาชิกรัฐสภาหรืององูเคยเป็นสมาชิกสภาจังหวัด ข้อสิบตอบข้อไหนครับ สำหรับคำตอบที่ถูกต้องของข้อ สิบนะครับ สิทธิผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยตัวนี้มาจากมาตราสามสิบห้าทับหนึ่งเขาบอกว่า ผู้ที่จะสมัครได้คืออต้องมีวุฒิไม่ต่ำกว่าป.ตรีนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเคยสามารถถ้าไม่ต่ำกว่าป.ตรีมันบอกเขาบอกว่าหรือนะครับเคยเป็นผู้บริหารท้องถิ่นคำว่าผู้บริหารท้องถิ่นก็นี่ไงเคยเป็นนายกอบตก็ได้นะครับถ้าไม่จบป.ตรีนะครับหรือเคยเป็นสมาชิกรัฐสภานี่นะครับคอควายก็ถูกนะครับหรือเคยเป็นสมาชิกสภาจังหวัดก็ถูกและอีกอย่างหนึ่งก็คือหรือเคยเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ถูกนะครับแต่ตรงนี้เขาไม่ได้กล่าวว่าเคยเป็น บริหารท้องที่หรือว่าเป็นกำนันเป็นผู้ใหญ่บ้านอย่างนี้นะครับเขาไม่ได้บอกเพราะฉะนั้นข้อกอไก่ก็เลยผิดนะครับโอเคสำหรับสิบข้อวันนี้นะครับทุกท่านได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาแชร์กันนะครับสิบข้อคือถ้าเราได้แปดคะแนนขึ้นก็ถือว่าเรามีความรู้พอประมาณนึงนะครับคือหมายความว่า น่าที่จะลุ้นได้นะครับในการสอบรอบนี้นะครับถ้าได้แปดขึ้นนะแต่ถ้ายังได้ไม่ถึงแปดก็ให้มาซ้ำเรื่อยๆนะครับเราจะได้จำในข้อที่เราผิดผิดเป็นครูยิ่งผิดยิ่งจำได้นะครับไม่ต้อง กลัวว่าถ้าเราได้น้อยมันจะทำให้เราสอบไม่ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ว่าจะขอ พอแค่นี้เนาะเพราะว่าจะได้ไปเตรียมข้อสอบให้ในกลุ่มลับนะครับของภาคกแล้วก็ของนักวิชาการสาสาสาธารณสุขแล้วก็เจ้าพนักงานสาธารณสุขด้วยตรงนั้นวันนี้พ่อใหญ่ทำแนวข้อสอบให้ยี่สิบแปดข้อเลยนะครับแล้วถ้าใครสนใจ ตำแหน่งนะครับ การติวภาคกนะครับของท้องถิ่นรอบนี้ก็คืออ่าตัวนี้สามารถที่จะเอาไปสอบทุกตำแหน่งได้เลยนะครับคืออ่าถ้าใครสนใจการอธิบายเหมือนอของพ่อใหญ่วาหรือใครที่ติดตามใน YouTube มาแล้วนะครับอาจจะชื่นชอบในการที่จะฟังคำอธิบายแบบนี้นะครับชอบในการพาทำข้อสอบแบบนี้นะครับตอนนี้ในกลุ่มพ่อใหญ่พาทำข้อสอบไปแล้วสองร้อยสี่สิบข้อคือถ้าสนใจนะอ่ะสามารถทักไปในเพจ พ่อใหญ่วาพาสอบได้เลยนะครับ inbox ไปยังเพจพ่อใหญ่วาพาสอบใน YouTube นะครับตรงนั้นแล้วก็บอกว่าเนื่องจากว่ามันมีสองคอร์สคอร์สนักวิชาการสาธารณสุขและเจ้าพนักงานสาธารณสุขคอร์สหนึ่งตัวนี้ห้าร้อยบาทในคอร์สเนี่ยจะสอนอ่าของภาคขอสอง สองตำแหน่งนี้แล้วก็ภาคกตัวนี้ด้วยคือจะแถมไปให้นะครับส่วนอีกคอร์สหนึ่งก็คือคอร์สติวภาคกท้องถิ่นทุกตำแหน่งนี้เลยนะครับ ปกติ หนึ่งพัน บาทอ่าเหลือแค่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับตัวนี้นะครับเปิดแล้วนะครับเพื่อที่จะติวให้กับน้องๆนะครับในคอร์สมีอะไรบ้างอ่าเดี๋ยวนี้เอาพ่อใหญ่แดงมาโชว์พ่อใหญ่แดงคือพ่อของพ่อใหญ่วานะครับในคอร์สมีไฟล์สรุปกฎหมายนะครับตอนนี้อ่ากำลังทำนะครับอ่าคือทำเสร็จแล้วอ่า สิบเอ็ดฉบับนะครับเหลือสองฉบับนะครับอ่ะสองก็คือคลิปสอนเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับตามที่ออกสอบนะครับสามจบที่เดียวคือทั้งกฎหมายไทยอิงคณิตนะครับแล้วก็สี่ข้อสอบให้หัดทำวันละยี่สิบห้าข้อนะครับไม่ต่ำกว่าหกสิบวันรวมกันไม่น้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ข้อนะครับตอนนี้พ่อใหญ่ทำมาเก้าวันเองนะครับ จัดไปแล้วสองร้อยสี่สิบข้อนะครับคือเฉลี่ยวันนึงเกินยี่สิบห้าข้อบางวันก็ได้สามสิบกว่าข้อนะครับตรงนี้นะคือคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับพร้อมพาทำแล้วก็เหมือนอ่าจับมือทำเลยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็จะแนะนำเคล็ดลับต่างๆที่ไม่อาจเจอที่ไหนมาก่อนนะครับในการทำข้อสอบเทคนิคการเดาแบบนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือสมัครครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดชีพก็อยากจะ อ่าถ้าทุกท่านสนใจก็ราคานี้นะครับอ่าสนใจราคานี้นะปกติ หนึ่งพัน นะปกติ หนึ่งพัน อ่าจะเหลือแค่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าถ้าสนใจก็ทักมาที่เพจพ่อใหญ่วาพาสอบได้นะครับ อ่าภาคกครั้งนี้นะถ้าเราสอบผ่านนะก เขาเขาสอบกกับขอใช่ไหมกก็คือความรู้ทั่วไปนะสำหรับคนที่ไม่เคยสอบนะครับขอก็คือเฉพาะตำแหน่งนะครับเฉพาะตำแหน่งอ่าตรงนี้เขาต้องแยกสอบไปสอบเฉพาะตำแหน่งของเขาต่างหากตำแหน่งของใครของมันแต่กทั่วไปนี่ทุกตำแหน่งต้องสอบเหมือนเหมือนกันนะครับต้องสอบเหมือนเหมือนกัน นะคือเพราะฉะนั้นทุกตำแหน่งสามารถที่จะมาสมัครในคอร์สนี้ได้นะครับราคาสุดคุ้มสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับตรงนี้ถามว่าอ่าสี่ร้อยเก้าสิบเก้ามีหนังสือไหมไม่มีนะครับแต่จะเป็นไฟล์ไฟล์แบบนี้ให้ตามนี้เลยตามนี้เลยนะครับอ่าตามนี้เลยถ้าเป็นไฟล์เราสามารถที่จะไปอ่าไปปริ้นมาได้หรือว่าโหลดลงแท็บเล็ตของเราแล้วก็มาอ่านได้ในแท็บเล็ตก็จะดีนะครับเพราะว่าอ่ามันสามารถถ่างมันถ่างหรือว่ายุบอย่างนี้ก็ได้โดยเฉพาะพรบอบจที่พ่อใหญ่กำลังอ่าทำแนวข้อสอบอยู่เนี้ยนะครับคือพ่อใหญ่สรุปมาในแผ่นกระดาษ เอ สี่ แผ่นเดียวนะครับเขียนในอ่าแท็บเล็ตเลยสรุปมาทั้งพรบ อ่ากี่หน้าก็ไม่รู้ยี่สิบ สามสิบหน้านะครับเอาเนื้อเนื้อเน้นๆใส่ในอ่า ใน แผ่นเดียวเลยในกระดาษแผ่นเดียวเดี๋ยวพ่อใหญ่เอาให้ดูแป๊บนึงเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ ใส่มาอย่างนี้เลย คือเป็นเอ่ออะไรที่แบบถือว่า Amazing นะครับ ไม่มีใครเคยทำอย่างนี้นะครับ คือตรงนี้แหละอ่าที่เขาจะออกข้อสอบคือถ้าออก สาม สาม ข้อ สี่ ข้อหรือว่า ห้า ข้อนี่อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ที่จะออกข้อสอบเนาะโอเคนะครับ คือถ้าใครสนใจก็ทักมาได้เลยสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมาเติมกำลังใจจากพ่อใหญ่วาแล้วก็ไปอ่านหนังสือต่อนะครับ คือเทคนิคการอ่านหนังสือนะ สามสิบ นาทีอ่าน ยี่สิบห้า นาทีพออีก ห้า นาทีก็อ่าพักผ่อนสายตานะครับทำโน่นทำนี่นะครับ หรือง่วงเหงาหาวนอนก็ไปล้างนงล้างหน้าไปเอ่อมองอะไรที่มันสบายตาเสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็มาอ่านต่อนะครับทำต่อๆกันไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ